มื้อเช้าน่ะเอาแล้วหงเมียคือหนึ่งเขาสวยๆน่ะ อันฝันฝันเจียงว่าแม่นแม่นนี่ตาเก่าอ่ะ แล้วว่าสิเป็นไหนบ่ฮู้แต่ว่าแม่นนี่ย้ำเช้าน่ะแล้วย้ำคืนสิบ่แม่นปานใด
ฝันเห็นน้องรำไพ
แม่นมาบอกแม่ห้องซื้อปีหกเจ็ด
ครับ
มาตาม น้องรำไพ
น้องรำไพ
ครับมาพอแต่น้องหนูแดง
น้องแดง
น้องหนูแดง
น้องหนูแดง
นั่งคนกระจานั่งกันได้
ครับไปไหนมวนวะปีใหม่
เอาครับ
นวลสามมือสามคืนคนไหน
บ่
สามมือสามขึ้น
เสียดายเลยเนาะ
เมา
มาสิมาบ่ได้บ่กล้ามาจันเมากลับบ้านบ่ได้
เขาจะเป็น เมาอยู่แล้วกันมา
เนี่ย
มาบ่ล่ะน้อง
มาจะมา
อ๋อเพิ่นว่าสิมาปีใหม่
มันกลับได้ถึงเมื่อไหร่น้องลำไพอ่ะ
กับวันที่สองผ่านมาเนี่ยนะเพิ่งไปทางไหน
อ๋อมาหาน้องรำไพนี่เป็นไงมื้อนี้เพิ่นได้
น้องรำไพ
ฝากไปจากตัวจากเงินบ่
มองหันเพิ่นบอกแปดเก้าแมันบอ
เพิ่นบอกศูนย์เก้าสาม
แมันบอ
กับเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปด
อืมเก้าแปด
กับสองศูนย์
เก้าแปดเพิ่นถืออยู่นิดหน่อยว่าถือหลาย
มันเนี่ย
อืม
มันนี่บ่หนักไปไหน
เพราะว่าเพิ่นมาบ้านเพิ่นก็ว่าบ่ใครเน้นปานใด
เอ้ มาที่นี่แม่หนูแดงได้ฝันยังไงบ่เนาะงวดนี้
ไม่ได้ฝันอย่างแล้วฝันแต่ว่าตอนยามมื้อเช้าของแม่ขึ้นนั้นว่าน้องรำไพกันว่าหกสิบหกสิบหกสิบบาทคือวาจั่งซี้เนาะ
ละเมิดดิ
บ่คือยังเขาบอกสิผมว่าราคาหกสิบบาทคือวาจั่งซี้เนาะฝันว่าแม่นคือเขาดอก ฝันซื่อๆ
อันอันหกสิบหกสิบนี่แม่หนูแดงเป็นคนบอกหรือว่าน้องรำไพเป็นคนบอก
น้องรำไพ น้องรำไพเป็นคนบอกบอกแม่ว่า
อ๋อเราเราได้ยินเสียง
คือยังในเสียงเครื่องหลับเครื่องตื่น ที่เช้ามื้อเช้าเนี่ยตอนมื้อเช้าพาลังครั้งน่ะนอนตื่นสายมื้อเช้าเนี่ย
อืมฝันเมื่อคืนนี่
แม่นมื้อคืนมื้อเช้าผ่านมาเนี่ยไม่เป็นคืนค่ะประมาณถึงหกโมงกว่าแล้วตื่นสวย
สดสดร้อนๆต้น
แม่ต้นสวยแท้
ๆนอนหลับดีเนาะ เพิ่นบอกว่า
โอ้ตั้งหกโมงจะไปใส่บาตรทันหรือเปล่านี่
หกโมง ไม่ใช่ไปตะวันพระ
อืม
เพิ่นบอกว่าว่าแม่นนี่แม่นะหกสิบบาทเพิ่นนะว่า
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะน้องรำไพเพิ่นบอกก็เลยเออไปหงเมียไปมาหนึ่งเขาพอดีพระมาบิณฑบาตพร้อม
เงิน
ฝัน ฝันได้เท่านั้นล่ะบ่มีหยัง
หกสิบหกสิบปะที
แม่เพิ่นว่าบ่แม่นแม่บ่แม่นนี่นะแม่หกสิบบาทเพิ่นนะว่าเพิ่นว่าท่าน
หกหกสิบกับสี่หกศูนย์ทนแล้ว
บ่แม่นแม่หกสิบบาทนะเลยบอกฟังอยู่ดอกตามตามฝันว่ามาบอกว่าหกสิบบาทนะเพิ่นว่า
มาลายตัวนี่ละเอาแค่นี้แหละ
หกสิบ
เลขละเมอ เนาะ
เครื่องรับเครื่องตื่น
ถึงหนักถึงตื่นตอนมื้อเช้านี่พระบิณฑบาตหกสิบอันพอเขาห้องใส่หูแล้วค่อยตื่นนะประมาณน่ะไม่จังคงแม่ตื่นหนึ่งเขาเลยนะ เขาห้องใส่หูไม่ค่อยตื่น
ก็ห้องหกสิบใส่หู
แม่นะว่าหกสิบบาทนอนไผบอกสิก็เลยสะดุ้งเลยตื่นหนึ่งเขาเลยนะเลยเออแม่ขึ้นอ้าวพระบิณฑบาต <laughs> เต็มบ้านแล้วนะ ฝันย้ำเช้าสนางมันสิหมานมันสิแม่นแต่ว่ามันสิแม่นบ่
อันนี้มันเป็นฝันฝันที่แกล้งนี่เนี่ย
มื้อเช้านี่
มันฝันจนแกล้งแล้วจนแจ้งอ่า
ฝันฝันมื้อเช้านี้
มื้อเช้านี้
ฝันมื้อเช้า
ฝันยามเช้า
มื้อเช้านี่
ฝันน้ำเสาแล้วเนี่ย
ย้ำเช้าก็สะดุ้งตื่นปั๊บเลยน่ะ อะไรว่าครับว่าเขามาห้องใส่หูก็คือสิบ่ตื่นนะ
อืม
พญานาคกับเอื้อนฟ้าฟ้าบินฝ่าบาทแล้วสวยแล้วปันเนี่ยเนาะเลยตื่นตื่นเลย
เกือบเกือบนอนเตลิดตัวนี้
ก็เขาบอกว่าหกสิบกับว่าตื่น
เออ
ว่าหกสิบเพราะว่าไง
อืม
อันเดียวเท่านั้นล่ะ
อันเดียว
อ่าไม่เลยตัวเดียว
เท่านั้นแล้ว
หกสิบหกสิบ
อืม เขาว่าหกสิบบาทหกสิบพ่อแม่นี่แม่หกสิบขนาดนั้นว่าหกสิบเขาถือว่าหกศูนย์เขาว่าเขาหกศูนย์หกสิบไปกัน
หกสิบบาท
น้องรำไพบอกที่เนี่ย ท่านบอกเท่านี้ล่ะแล้วตัวเป็นอีกว่าไม่ได้ฝันหรอก
ฝันซ้ำนี่
ฝันซ้ำนี่ไม่ได้ฝันเนี่ยคือจังตื่นพร้อมปละเมอพร้อมบอกว่าถือ
อืม
มันเศร้าน่ะเอาแล้วหงเมียคือหนึ่งเขาสวยๆน่ะ ฝันฝันฝันเจียงว่าแม่นแม่นนี่ตะเก้าอ่ะ แล้วว่าสิเป็นไหนบ่แต่ว่าแม่นนี่ย้ำเศร้าน่ะแล้วย้ำคืนสิบ่แม่นปานใด
ฝันเห็นน้องรำไพ
แม่นมาบอกแม่ห้องซื้อหงว่าหกสิบ ท่านว่าจังซี่ก็เลยตื่นหนึ่งเขา
คือจังฝันเขาคือว่าแม่นฝัน
แม่นคือหลับคือตื่น
คือคือจังละเมอก็คือว่าแม่นละเมอ
แม่น แม่น
แต่ว่าเป็นจังคือน้องลำไพนี่
ห้องซื้อหู
ห้องใส่หู
แม่น
อืม
หกสิบเด้อแม่หกสิบเด้อแม่เห็นบ่
ห้องซื้อหู แม่นหกสิบแม่ว่าแม่นตื่นหกสิบว่าจังซี่ไผบอกเด้ มันบอกว่าจังซี่ล่ะ ไม่ว่าไม่ถือซื้อลอตเตอรี่ก็จะสองสามใบ
ซื้อหน่อยที่เมาหมดแผงหมดเพียง
หกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์
อืม
มีเท่าไหร่บอกหมดว่างสิเป็นหยัง
ฝันแล้วว่าร่อยน้ำไผ่ฟังเช้านี่ อันแม่ฝันว่ามึงมาห้องซื้อของว่าหกศูนย์มาสั่นโอ้อันหกสิบบาทมาสั่นว่ายังแม่นี่บอกว่าหกสิบบาท ว่าหกสิบหกสิบเทื่อละว่าว่าว่าแม่นว่าเทื่อเดียวว่าสองสามเทื่อนี่อันหกศูนย์หกเอินหกสิบหกสิบเนี่ย
อืม
ย่ำทั้งสองสามเทื่อผมเด้
คอยหูเมีย
แม่นเป็นห้องใจเด้ว่าแม่นบอกค่อยๆเขาเด้คือเอินมาอย่างเอินมาแต่ไกลๆเนี่ย ก็เลยหูเมียท่านคันเขาบ่ห้องใส่ก็คือบ่หูเมีย
หกศูนย์ศูนย์หก
บ่หูละนะคะตอนรับปีใหม่ซื้อเบิ้ง
แม่นบ่แน่เลยเนาะ
บอก เอฟ ซี คนละนิดละหน่อยคนละยี่สิบสามสิบบาท
ลองลองไว้เบิ่งจักหน่อย
อ่า อันซื้อไรก็สิห้ามบ่ถือนะ ซื้อน้อยๆเอา ย่างย่างสูงสุดก็ร้อยนึง
แม่นบ่แต่แล้วครับเพิ่นถือเพิ่นเด็กเพิ่นมักเพิ่นก็ ตุ่มเอาคือกันแล้ว
นะคะ นะคะเพิ่นมักนะคะเพิ่นโดนใจเพิ่นมักนะคะว่าใจกะ นิดนิดน้อยๆไปของปากของคอหน่อย
บัดบัดเพื่อมันถือซื้อหน่อยภาษีเสียดายอีกละเลข
อืม
อ่าอ่า
ตัวเดียวหนึงเนาะ
ในตัวเดียว
ซากสิซื้อแต่หลายมันเป็นวายเด้คนเฮา
อ่าถ้าแม่นนั่นตีเป็นเลขเนี่ยน้องรำไพก็เป็นผู้หญิงแค่สี่นี่จ้ะ
อืม
สี่หกศูนย์ก็ได้ที่น้องรำไพที่เพิ่นเป็นผู้หญิงอยู่แล้วผู้หญิงน้ำสี่ผู้ชายน้ำหา
เนาะ
อ่าถ้าแม่นได้ซื้อสามตัวว่าสมมติสมมติไปซื้อเลขสามตัว สี่หกศูนย์ไปจังซี่ประมาณน่ะ
สามตัวสี่หกศูนย์
อ่า
สี่หกศูนย์
อ่าก็แม่นว่า นั่นว่าสิตีเอาดีๆอ่ะ
นี่เท่านั้น
นี่เท่านั้นอันนี้อย่างแล้ว
ส่วนน้องรำไพนี่เพิ่นก็ให้คือเก่าเนาะ
แม่นน่ะคือล้อคนละมือเลขที่ออกมาแล้วอาทิตย์เจ็ดคนนี้เนาะ
เลขออกสิบเจ็ด
แม่นที่เจ็ดโอ้เหลือตั้งหลายมื้อเป็นอาทิตย์
สิบเจ็ด ก็สิโทรถามเพิ่นเอา
แม่นเด้อ เพราะว่าแม่แดงว่ามีอย่างดอกไม่เท่านั้นหรอก
สี่หกศูนย์เนาะของแม่หนูแดง
อ่าที่หกศูนย์ถ้ามาตัวเดียวคือว่าเป็นหกสิบหกสิบเป็นวางสิ
เดี๋ยวตัวเดียวก็คือหกสิบหกศูนย์
หกสิบหกศูนย์ล่ะ
ถ้าสามตัวก็เอาสี่ใส่
อาที่ใส่ก็ได้น้องไผ่เพิ่นเป็นซี่ผู้ยังซี่ผู้อันนี้ น้ำหา ซื้อเบิ้งแต่ว่ามันถีมาอยู่ที่อันเลขอันซี่มันตัวหนึ่งมันมีเกียมอยู่ดิ
โอเค
เพราะว่ามันผ่านไปแล้วไม่ซี่ซี่หอดสองตัวแม่
นะครับมาข้าง
ถ้ามันข้างอยู่ตัวหนึ่ง
อ่ามันค้างอาจมันสีข้างมันส่วนมากมันสีมาข้าง
อืม
มันสีมาข้างว่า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 ล่างกับบนนี่ไงมันต้องมานะมันมาข้าง
ต้องข้างต้องเหลือตัวหนึ่ง
แม่ตรงนี้ตัวหนึ่งลองลองซื้อเบิ้ง
เอฟ ซี ถ้าไปตัดลิ้นสองตัวก็สี่หกจังสี่ก็ได้เนาะ
อ่าเราเราลองซื้อเบิ้ง
สี่หกสี่ศูนย์ หกศูนย์แค่นั้นแหละ
วันนี้ดิลองซื้อเบิ้งบอก เอฟ ซี แกซื้อหลายได้ล่ะ ซื้อตัวละห้าสิบบาทพอ
ถ้ามักก็ซื้อหลายรถแล้วแต่
ผู้มักเนาะ
ถ้าบ่มักก็ซื้อ
แล้วว่า
บ่ซื้อ
แม่น้องรำไพบอกยังดอกก็สิว่า
แล้วแต่แต่แต่งวดนั้นแม่หนูแดงกับฝันได้ตรงกันกับน้องรำไพอยู่ด้วยล่ะงวดอันนี้ยังที่
ว่าฟังซื้อดอกอ่ะ แม่น อันเก้าหาหนึ่ง
ครับนั่นล่ะ
หาหนึ่งฝันว่าสร้างตัวเดียว
งวดนั้นกับฝัน ฝันได้ตรงกับเลขน้องรำไพอยู่ด้วยล่ะ
ฝันตรงกัน
อันนี้กับ คือกันนี่แหล้วบ่เนี่ยแล้ว
มีใหายตัวเดียวเท่านั้นเนี่ยบ่มีอีกเลยอันเดียวแล้ว
ครับสี่หกศูนย์แล้วก็หกศูนย์
หกศูนย์อันอันว่าเพื่อนอย่างดอกว่าแม่นหกสิบหกสิบมันวางค่ะว่าแม่นนี่แม่หกสิบหกสิบเบาสามเที่ยงค่อยค่อยหูเมียปุ๊บเลยข้าก็มาบินผ่าบาทพอดีมาไปย่ำเช้าตัวน้องใช่ไหม
อืม
ทีนี้น้องรำไพเพิ่น เพิ่นเปิดเพจเปิด TikTok ขายนะใดครับฝากเป็นน้อง เอฟ ซีนะไปสนับสนุนน้อง
อ๋อเพิ่นขายพวกเครื่องสำอางพวกครีมทาหน้าขาวพวกเอ็งก็อย่างหลายอย่างหลายแนวพวกอย่างเขาพวกเครื่องสำอางนี่แหละ
เพิ่นไลฟ์สดขายบ่ครับ
แมน
เพิ่นไลฟ์สดทั้ง TikTok หรือว่าทั้งเพจ
ทั้งทั้ง TikTok TikTok เขาจะเปิดเมื่อวานเนี่ยละมั้งเขาจะกลับกรุงเทพมันได้ได้เปิดนะ
ทั้ง TikTok อืม
TikTok อะเพจเพิ่นก็เปิดด้วยกันก็ไลฟ์สดด้วยกัน
ไลฟ์สดขายในเพจเนาะ
แม่นน่ะในเพจ
อ่ะเอฟ ซี นะครับ
อ่า
ที่เป็น เอฟ ซี น้องรำไพอยู่
อ่า
เข้าไปกดติดตาม
กดติดตาม
เพจเฟซน้องรำไพ
เรื่องอะไร
ชื่อ
ซื้อซื้อเพจ ซื้อเฟซ
ชื่อเฟซเหนื่อยก็พัก
แม่แล้วก็พอนะ
ถ้าไม่รัก
ถ้าเขาไม่รักหรือว่า
เออถ้าเขาไม่รักก็พอ
ถ้าเขาไม่รักก็พอเนาะ
แม่น
ครับเข้าไปกดติดตามไปเลยนะครับเพจน้องรำไพเพื่ออยากสนับสนุนน้องรำไพสินค้าหลายๆสินค้าหลายๆอย่างเนาะ
เพจนั่น ขายเครื่องบางหลายอย่าง มีอย่างในหมู่หลายหลายอย่างอย่าง
หลายอย่างอยู่เห็นมัน
ส่วนมากส่วนมากจะเป็นเครื่องสำอาง
พริกกินพริกอย่างหลายอย่างเครื่องสำอางพวกครีมหน้าขาวครีม
ครับ
อืม
บำรุงผิวพวกอันกาแฟพวกข้าวหมวกข้าวหมวนอย่างหลายอย่างหลายแนว
อืมครับ
ครับ
อ่ะก็ฝากเข้าไป
มีข้ามเป็นลูกจ้างแล้ว
สำหรับ เอฟ ซี ที่ตามน้องรำไพอยู่
ครับเพื่อนใครครับผมอ่ะขอบคุณแม่ดูแดงอะไรครับผม
อ่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนให้ร่ำร่ำรวยๆ